พี่เอกเนี่ยผมไม่อะไรจะบอกพี่
ทำไมอ่ะ
งาน เอ็ม วี เราอะ
ทำไมอ่ะ
วิกเตอร์อะวิกเตอร์โทรมาบอกว่าวิกเตอร์ทำรองเท้าบาสหายไปพี่โดนขโมยไป
หากมองฉัน ด้วยสายตาแบบนั้น รู้ไว้เลยว่าเธอผิดหวังฉันไม่สนใจ
อ่ะ
รองเท้าบาสโดนขโมย
ใช่
หมดเลยเหรอ
หมดเลย
พรุ่งนี้ถ่ายเลย
อ่ะ
ไม่มีรองเท้าเลย
นี่เอาไงดีพี่
ทำไงอ่ะ
ทำไงอ่ะ ก็ต้องก็ต้องไปซื้ออ่ะช่วยไม่ได้อ่ะ
อาจจะไปดูว่ามีร้านไหนลดราคาอะไรบ้างมีป่ะ
เออเอาเอาถูกๆนะเฮียไม่ไหวว่างบไม่มี
ได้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 
พี่ได้พี่
ก็เออไม่มีรองเท้าก็ถ่ายไม่ได้เด็เอกอั๋น
สักหน่อย
Channel มาแล้วครับ
พี่เอกลงมาร้านนี้ทำไมครับ
ร้านนี้ก็เอ่อ D I L O K เป็นร้านขายรองเท้า นะครับ
ชื่อร้านอะไรนะ
D I L O K
อ่านว่าอะไรพี่
ไดล็อก
ไดล็อก
เออน้องๆชอบเรียกไดล็อกแต่จริงๆก็ชื่อร้านดีลก ฟังชัดๆนะดีลกวันนี้มันมีเหตุผลที่มาร้านนี้เพราะว่าร้านนี้เนี่ย คือรองเท้าบาส adidas แม่งลดเยอะ เออเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันว่าแม่งลดเยอะแค่ไหน คือคือกูงบน้อยไงใช่ไหมก็เดี๋ยวไปดูกันครับ ไปเฮียเร็วดิ
ก็เสร็จแล้วไง
ขี้โคตรนานเลย
ไม่ได้ขี้ฉี่เฉย
โอ้โหมึงขี่อะไรโคตรนาน
มา
ๆเอาดมดูไม่มีกลิ่น
ขี้ชัด
ไป
ฉี
ๆอ่ะไปไปไป
่
รองเท้าไปเดี๋ยววิกเตอร์ไม่มีรองเท้าใส่
อ่ะ อะไรอ่ะมาดิ
เดินตามอยู่ครับดู
รองเท้าบาสอยู่ชั้นสองไม่ได้อยู่ชั้นหนึ่ง
ขอ
ตามตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัดมา
เออ มีหมาเหรอในเนี้ยร้านเนี้ย
เข้าเออไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่แล้ววันนี้เราได้รองเท้าที่เราคิดว่าน่าสนใจมากๆนั่นก็คือ Under Armour Curry เก้า อะไรเนี่ย
จะซื้อให้หลาน
จะซื้อให้หลาน
มันมีไซส์เด็ก
อ๋อมันมีไซส์เด็ก
มีไซส์เด็กด้วย
มีขนปุยด้วยเงี้ย
ไม่ไม่ใช่ผ้าขนหนู
โอเคพ่อขนหนู
ใช้คำว่าขนปุยดีกว่าพี่
ขนปุย
ขนปุย
อ๋อขนปุย
โอเคเรามาเดิน
ตอนนี้มีหลายสีนะเฮีย
มาใหม่หลายสีเลย
นี่เด็ดมากแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุด ของวันนี้มันมันต้องถามว่า mission เราถูกต้องไหม
mission เราคือเราเน้นที่ราคาถูก
วันนี้เราจะซื้อของราคาถูก
หรือพูดง่ายๆคือซื้อของเซลล์
แต่เรารู้ว่าของดีมันมีอยู่
อันนี้คือของดี
ราคาเท่าไหร่นะครับ ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ
โอเคครับ
ของดีย่อมเหมาะสมกับราคาแต่ไม่ใช่วันนี้
เพราะฉะนั้น วางไว้ก่อน
เรารู้ว่ามีของดี
โอเค
เฮ้ยพวกนี้ผมรู้ว่ามันต้องลดราคาเงี้ย
อ่า
นี่ครับ ยู เอ Havoc สาม
อืม
สี่พันสองร้อยเก้าสิบบาท
ลดแล้วเหลือ
ลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
เหลือเท่าไหร่ไม่รู้แต่ผมว่ายังคงไม่พอ
ยังมันมีถูกกว่านี้อีกใช่ไหม
ผมว่ายังไม่โดนใจเท่าไหร่เงี้ย
ไป เฮ้ยเฮียแนะนำว่ามาทางนี้ดีกว่าพี่
ทางไหนเนี่ย
เข้ามาดู Adidas แล้วเป็น
อาดิดาสอ่ะ
เป็นแบรนด์ขวัญใจเฮีย
ไหน
คือใส่แล้วนุ่มเท้านุ่มเท้า
ไหนแล้วหล่อป่ะ
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
เหมาะกับวิกเตอร์ป่ะ
ชัวร์
วันนี้ไม่ได้ซื้อให้เฮียนะ
อืม
อ่า
ซื้อวิกเตอร์นะ
เออซื้อให้วิกเตอร์นะ
ซื้อให้วิกเตอร์นี่แหละวิกเตอร์เป็นสายวิ่งสายดีด
ดีกีตาร์เหรอ
ไม่ไม่ใช่
ผมมาจากเด็กน้อยที่มีความฝัน
ไม่ใช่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  ไม่ใช่
ซื้อ adidas ให้มึงเท่านั้น
<laughs>
นี่ดีกว่า เมื่อกี้ถาม พี เอส มา นี่ พี เอส เข้ากล้องอ่ะ
อืม
พี เอส จากร้านดีหลงนะครับ ให้คำแนะนำมาครับพี่แบบ บอกเลยรุ่นไหนลดเท่าไหร่ยังไง
อืม
ครับผมซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นของ Derrick Rose นะครับผมจะราคาเต็มอยู่ที่ สามพันแปดร้อย บาท ลดเหลือ สองพันหกร้อยหกสิบ นะ
อ่าโอเค
ดีโรสซันออฟฉีเหลือ สองพันหกร้อยหกสิบ บาท
ครับ
ตัวไหนฮะนี่ฮะตัวเบอร์
ครบไซส์
มีสองสีครับ
มีสองสีนะครับ รุ่นเก่าๆก็มีดีโรสสิบเอ็ด
ครับ
ลดเหลือ สามพันหกร้อยสี่สิบ บาท
อืม
ราคาดีราคาดี เราดูต่อไป นี่รุ่นใหม่เพิ่งเข้า
ครับ
Don Issue สาม ตอนนี้เหลือเท่าไหร่ครับ
แล้วแต่สีนะครับ บางสีอยู่ที่ สี่พัน ส่วนบางสีก็จะมีโปรโมชั่นที่ลดเหลือ สองพันแปดร้อย บาท
อ่า
อืมผมเดาว่า สี่ สาม สิบสอง สามสิบเปอร์เซ็นต์
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม
ไม่เลว สองพันแปดร้อย เป็นตัวเลือกที่ดี อืม สวยงาม สวยงาม สีนี้สวยเฮีย
เอ่อต้องสีนี้ครับ
แต่ราคายังไม่ลด
ต้องสีนี้ต้อง
สีนี้เฮียซื้อไปแล้ว
ซื้อไปแล้วนี่
ไม่ก็บอกให้รู้ว่าสีนี้เฮียมีแล้วแล้วใส่ดีมาก
วันนี้ต้องซื้อของถูกเฮียต้อง
อันนี้ยังถูกไม่พอใช่ไหม
ต้องอันที่ลดราคา
อ๋อโอเคแต่เฮียว่ามีถูกนี่
มีถูกกว่านี้อีกเหรอ
มีถูกนี่ไล่มาไล่มาไล่มาอ่ะเดี๋ยวระหว่างที่ผ่านๆมาให้ดูตรงนี้ก่อนเนี่ย
มีอีกเหรอ อ่า
เฮียนี่เต็มเจ็ด
ครับ
X Fly เหลือเท่าไหร่ครับ
ลดเหลือ สองพันเก้าร้อยสี่สิบครับ
โอ้โห
สี่พันสองเหลือ สองพันเก้าร้อยสี่สิบ
จะบ้าแล้ว
แต่เดี๋ยวก่อน
สี่สิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์มั้งเนี่ย
แต่เดี๋ยวก่อน
หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์วะ
แต่เดี๋ยวก่อน
อะไรเงี้ย
มันมีรุ่นพี่มาแล้วครับ
อันนี้เดมแปดเนี่ย
เดมแปดฮะ
รุ่นนี้ยังไม่ลดราคาเงี้ย
แค่บอกว่าสีนี้เฮียก็มีแล้วใส่ดีมาก
แต่ว่าใส่ดีมาก
ใส่ดีมากฮะ
อันไหนของวิกเตอร์เนี่ย
นี่
ยัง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 
อ๋อยังอีกเหรอ
เลือกอยู่กำลังเลือกอยู่
กำลังเลือกอยู่กำลังเลือกอยู่เอามา
โอเคโอเค
นี่ก็ เอ็ม แปดกันเนาะ
ใช่
อืม
อ่า
เดมแปดมีมาสองสีตอนนี้
มาสอง
สวยๆงั้นนะเชยัง
เออ
อันนี้
เฮ้ยสามแล้วนี่นี่ก็เดมแปด
ใช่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 
อ๋อใช่ใช่ครับ
เออ แต่ว่าเดมแปดนี่มันเพิ่งเข้ามาใหม่ราคายังไม่ลด
พี่เอกครับ
อะไร
ผมคุ้นๆว่าพี่เอกมีคู่นี้สีนี้ครับ
เราคุณดูนะครับ ซื้อเลยครับรุ่นนี้ครับ
โคตรคุ้มอ่ะ
Adidas Exhibit A นะครับเรียกว่าสีนี้ลด
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น
สุดมากสีนี้สุดมาก
ราคาถูกไม่พอ คือไลฟ์สไตล์รุ่นนี้มันโคตรแบบเด้งเท้ามาก
ใส่ดีด้วย อ่า
ใส่ดีมาก แล้วข้อต่ำวิ่งโคตรมัน
อ่า ใช่
นะ ไม่ซื้อไม่ได้แล้ว ไปซื้อเลยจ่ายตังค์
อย่างอย่างอย่างใจเย็นใจเย็นตอนนี้เรากำลังวิเคราะห์ด้วยว่าวิกเตอร์เล่นสไตล์ไหน
ให้วิกเตอร์ให้วิกเตอร์
ผมว่าวิกเตอร์อาจจะไม่ชอบสีนี้
ใช่
หาต่อ
ถูกต้องอันนี้ต้องใช่แล้ว
ไวแมน
เฮียว่าอันนี้ต้องใช่แล้วนี่นี่นี่มาทางนี้มาทางนี้
venom
อ้าวก็มึงบอกให้มานี่เลย
เลยเลยเลยมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
ก็ก็เลยไปดิ
นี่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 ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
เฮ้ย
เฮียดูทรงแล้วเข้ากับเบ้าหน้าวิกเตอร์ที่สุดแล้ว
รุ่นอะไรครับรุ่นนี้
venom
venom
รู้ไหมทำไม venom
เพราะ
ต้องถามเฮียไง
อ่ะเดี๋ยว
กูจะลองความรู้มึง
มันคือการ์ตูนที่มันมา collab กับรองเท้า
ตอบได้เป็นลุงมากมึงตอบมาให้ชัดเจนกว่านั้นหน่อย
ทำไมอ่ะ เอายังไงอ่ะ
venom เนี่ยมันมาจาก Marvel Studio
อ๋อเหรอ
อ่า
อ่ามันเป็นสัตว์ประหลาดต่างดาว
อ๋อเหรอ
เป็นปรสิตจากต่างดาว
อ๋อเหรอ
เขาชื่อว่า venom
อ๋อเหรอ
มันจะแยกเขี้ยวประมาณนี้
อ๋อเหรอ
นี่มีความรู้ไหมเนี่ย
มี
ตอบใหม่นี่คืออะไร
มันคือการ์ตูนที่มาจากมาเวลไม่ใช่
ผิด นี่ฟังให้ดี
โอเค
นี่คือรองเท้าบาส
อ๋อเหรอ
ไม่ได้เรื่องเลยลุง
กูผิดตลอดอะ
พี่เอครับรุ่นนี้ลดเหลือเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้จาก สี่พัน ลดเหลือ สองพัน บาทครับผมลดไปที่
เฮ้
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ย
เนาะ
ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อือหือ
ต้องจัดแล้วล่ะ
นี่ผมรู้เลยวิกเตอร์เนี่ย เป็นคนชอบอะไรแดงๆ
ครับ
แต่อันนี้มันไม่แดงมันชมพูแต่กูชอบ
อืม อืม
กูซื้อรุ่นนี้แหละ
มันสรุปเราเราเราเลือกเพราะเราชอบใช่ไหม
อืม
ไม่แต่เฮียดูทรงแล้ววิกเตอร์น่าจะเป็นเหมาะกับรองเท้ารุ่นนี้
คือ คือผมบอกก่อนรุ่นนี้จริงๆแล้วคือชื่อรุ่นคือ Don Issue ทู
ใช่
นะครับ แต่ว่าสีพิเศษไง
ถูกต้อง
สี venom
ใช่
ซึ่งสีเนี่ยเพิ่งเข้ามา แต่ราคาลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้น
เราถามหาไซส์เลยดีกว่าพี่
ผมรู้ว่าวิกเตอร์ใส่ สิบ ยู เอส
สิบ ยู เอส ใช่ไหม
แต่รุ่นนี้ผมเคยลองมาแล้ว
ครับ
มันต้องบวกครึ่งเบอร์
งั้นต้องเป็น สิบจุดห้า ยู เอส
เฮียครับ สิบจุดห้า ยู เอส
ขอหน่อยฮะ
จัดไปครับผม
ขอมาครับ
โอเค
เดี๋ยวเชิญด้านนี้นะครับ
ได้เลยครับมา
บอกเลยรุ่นนี้ bounce อย่างเด้ง fitting อย่างดี คุ้มราคา วิกเตอร์ต้องชอบ วิกเตอร์ต้องชอบ
ผมก็ชอบพี่
ซึ่งตัวกล่องก็จะมาประมาณนี้นะครับกล่องของ
มึงชอบเรื่องของมึง
venom ก็จะประมาณนี้
โอ้ดีไซน์
อ่าเห็นไหมเนี่ย venom เนี่ยเนี่ยตัว venom
เฮ้ย พี่เอกยิ้มดิ ใช่เลย
จะเห็นไหมกูใส่หน้ากากอยู่
อ๋อยัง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 
กูไม่เห็น
โอเคครับลองด้านนี้นะครับผม
อ่ามามามา
ไม่ต้องรอตีเราไม่ได้
เราไม่ได้ใส่
เราไม่ได้ใส่เราไม่ได้ใส่
วิกเตอร์
แต่ว่าเราจะเปิดให้ดู
อ่า
หมดเลยนะ
โอเคแล้วก็ดูไซส์นี่นะฮะ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูว่าไซส์ถูกต้องไหม
ใช่ครับเช็คไซส์ก่อนนะฮะ
อืม
อ่า เห็นไหมมาเวลนี่มีโลโก้มาเวลอยู่
โอเค สิบจุดห้ายูเอสนะฮะ
อืม
โอเคสิบจุดห้า
เรียบร้อย
ยู เอส ถูกต้อง ดูจากสภาพแล้ว สมบูรณ์อย่างกับรองเท้ามือหนึ่งก็มือหนึ่ง
มันก็มือหนึ่งนะว่ะอ่า
ก็มือหนึ่งอ่ะ
ผมว่าวิกเตอร์น่าจะชอบ
เดี๋ยวพรุ่งนี้
โทรหาวิกเตอร์ดีกว่า
เอาเลยว่า
โทรเลย
ไปมานั่ง
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
เรารอสายจาก วิกเตอร์ดาโกต้าอยู่ นะครับ เจ้าของฉายารองเท้าหาย
มาแล้วมาแล้ว
สวัสดีวิกเตอร์ โอเควิกเตอร์
วิกเตอร์สวัสดี
อ่า วิกเตอร์ คือพี่พี่พูดง่ายๆเลยนะวิกเตอร์รอนเนี่ย
ฮัลโหล
พี่มาซื้อรองเท้าบาสให้วิกเตอร์อยู่ เออ นี่วิกเตอร์มึงดูนี่ อยู่ที่ไหนนี่เห็นป่ะ แล้วที่ที่สำคัญพี่ถ่ายคลิปอยู่ด้วย นะเพราะฉะนั้นตอนนี้วิกเตอร์กำลังออกรายการเอกเอาเอกอันพาแดก
ไม่ใช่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 
อ๋อไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ โอเควิกเตอร์ นี่คือคู่ที่พี่เลือกให้วิกเตอร์นะ หวังว่าวิกเตอร์จะชอบ โอเคไหม พร้อมยัง พร้อมยังนะ พร้อมแล้วนับสามมาวิกเตอร์ มึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงไม่หนึ่งสองสามเลยเหรอวิกเตอร์
อันดับสาม
สามสองหนึ่งก็ได้
เออ หยุด โอเค ขอบคุณมาก ขอบคุณมากที่เล่นด้วยวิกเตอร์ นี่คือคู่ที่พี่เลือกให้วิกเตอร์
มันเป็น venom
รู้จักป่ะ
venom
venom สิบจุดห้า ยู เอส นะวิกเตอร์ เพราะว่ารุ่นนี้มันต้องบวกสักครึ่งเบอร์ พี่พี่สั่ง
ใช่
สิบจุดห้า ไปให้
อ่า อ่าโอเคเลยครับโอเคเลยครับ
โอ อ่าโอเคนะวิกเตอร์นี่แหละเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน ถ่าย เอ็ม วี แต่งหน้ามาหล่อๆนะ
พรุ่งนี้เจอกันแน่นอน
โอเค
โอเค
ได้
อย่าลืมใส่กางเกงในมาด้วยนะ
เยี่ยม เอ้ยเดี๋ยว
อ่าโอเค
<laughs> โอเค ขอบคุณมากวิกเตอร์แล้วไว้เจอกันโชคดี
<laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
ครับ
โอเคเรา confirm ที่คู่นี้นะครับ
เฮียรู้อ่ะ โทรไปหาวิกเตอร์เว้ย
ยังไง อืม
รู้เลย
ว่า
มันเที่ยวอยู่ เออขณะที่เรามาทำงานให้มัน
ทำไมอ่ะ
เราซื้อรองเท้าให้มันเนี่ย
อ่า
แต่มันเที่ยวอยู่
ก็ไม่เป็นไร
อิจฉา
อ๋ออิจฉาเขาก็เดี๋ยวเราเราซื้อเสร็จเราค่อยไปกินข้าว
กูหิวข้าว กูหิวข้าว
อ่ะ ใช่
โอเคโอเคไปกินข้าว
ประเด็นคือกูหิวข้าว
โอเคคิดเงินเลยครับ
จ่ายตังค์จ่ายตังค์ฮะจ่ายตังค์ฮะ
จ่ายตังค์เลยฮะ
โอเค นะครับ วันนี้นะครับ ก็เห็นไปแล้วว่าร้าน Dilok Store นะครับ ไม่ได้มีดีแค่รองเท้าเยอะ
ใช่
แต่รองเท้าถูกด้วย
ถูกด้วย
แพงก็มี
มี
ตามราคา
เขาเรียกว่ามีทั้งราคาเต็มและราคาเซลล์
ใช่ คือ
มาเลือกได้เลย
คู่เด็ดๆที่เพิ่งออกมี
ใช่
คู่ที่เด็ดๆ แต่ลดราคาก็มี
ใช่
แถมเสื้อผ้าเป็นเยอะมาก
โอ้โหนี่คือบอกเลยว่า มีหมื่นหมดหมื่นอ่ะ
มีแสนหมดแสน
ใช่
ถูกหวยเท่าไหร่ก็ไม่พอ
ไม่พอ
กูเนี่ยแหละ
เรานี่แหละ
<laughs> ไม่พอ
โอเค
นะครับ โอเค ขอบคุณที่ติดตามถ้าใครสนใจรองเท้าบาสฝากฝากร้าน
ครับผม
Dilok Store นะครับผมอ้าว
ครับผม
วันนี้ขอบคุณที่ติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วย ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า
ไปเถอะ อยู่แล้ว
ที่ร้านชาบูหมูทะ
โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จ่ายตังค์ก่อนเฮียเฮียจ่ายนะ
ไป เคลียร์ได้มา
หักเงินเดือนมึงนะ
โอเค
ดีมาก
ไปเลย
เอาของตังค์ไปด้วย
<laughs>
เออ